สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์มดั้มซิ่งครับผม สำหรับ มื้อนี้นะครับกับพามาเบิ่ง เจาะบาดาลนะครับผมมื้อนี้ครับเจาะบาดาลตรงสวน เฮานี่แหละครับ ตรงตรงสวนผมเนาะ ครับ เจาะบาดาลนะครับ เพื่อใช้น้ำในการ รดต้นไม้นี่ครับผม เพื่อใช้น้ำในการรดต้นไม้นะครับ จากการที่ถามเพิ่นก็เจาะไปได้สักประมาณสามสิบกว่าเมตรแล้วครับผม แต่ยังบ่รู้ว่า เจอน้ำหรือยังเนาะ นะครับผม รถที่ใช้ในการเจาะก็เป็นปิกอัพนะครับ เป็นโค้งปิกอัพนะครับ นี่เลยครับผม สำหรับรถคันนี้ก็จากการถามก็ เจาะได้ประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับผมเจาะได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ นะครับก็เจาะค่อยๆเจาะไปเรื่อยๆครับผม เริ่มเจาะตั้งแต่ เกือบสิบโมงมั้งครับมื้อนี้ ก็จะเป็น ตรงนั่งนี่แหละครับแล้วก็ใช้ เท้ายันเอาเนาะยันลงไปเรื่อยๆนะครับผม ยันอยู่แล้วเบิดมือครับนี่ผมว่า อีกมุมหนึ่งนะครับส่วนถังพวกนี้ที่เราเห็นก็ เป็นน้ำนะครับน้ำที่ สูบมาจากสระตรงนี้นะครับ นะครับที่เพิ่นสูบขึ้นมา แล้วก็มาใส่ในถังนี้ไว้ครับผม โอ้โห ส่วนรถที่ใช้ก็เป็นเครื่องเครื่องสี่สูบนะครับจากการที่เบิ่งนะครับเครื่องสี่สูบครับผม ก็จะมีคนเจาะก็มีคนนี้ครับคนหนึ่งครับกับคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนตากันเจาะครับผมเปลี่ยนตากันยัน ตรงเจาะก็เป็นข้างหลัง หลังสวนนะครับผมกลางๆสวนนะครับบ่แม่นหลังสวนครับหลังสวนตรงนู้นครับผม กลางๆ เจาะได้ครับผมในราคา หมื่นเอ็ดนะครับผมหมื่นเอ็ดพร้อมใช้งานครับผมรับประกันด้วยนะครับน้ำไม่ขึ้นบอกนะครับเดี๋ยวกลับมาทำให้ใหม่นะครับผม นี่ครับ นะครับนี่ก็เป็นการต่อ ต่อเสาเจาะนะครับต่อเสาเจาะนะครับ ครับต่อแล้วครับพันเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ครับพันไปแล้วก็ย้อนลงไปนะครับตอนนี้ นี่ก็เป็นทีมเจาะน้ำอยู่แถวหนองคายนะครับผม นี่เลย ขันขัน นะครับหลังจาก ต่อเสร็จแล้วก็เริ่มทำการเจาะแล้วครับตอนนี้หลังจากที่ต่อเสร็จนะฮะ เอาลงไปแล้วครับผม หลังจากเจาะลงไปก็จะมีน้ำออกมาตรงนี้ครับเจาะลงไปแล้วก็มีน้ำออกมาจากปลายท่อตรงนี้นะครับ เจาะบ่แล้วนะครับผมมื้อนี้มื้อเดียวบ่แล้วนะครับมื้ออื่นก็ต้องมาเจาะอีก นี่ครับผมปกติเขาก็จะใช้น้ำจากสระตรงนี้นะครับ ที่ให้ เสียนิดเพิ่นมาขุดให้นะครับ ใส่น้ำจากตรงนี้ไปหดต้นไม้นะครับแต่ว่า มันแห้งครับผมมันบ่พอหดนะครับเพราะว่ามันแล้งครับผมปีนี้ มันแล้งครับผมก็จะ ได้เจาะบาดาลนะครับเพื่อใส่น้ำ ในการเกษตรนี่ครับผม แล้วก็ใส่
บ้านกองอยู่นี่จักเม็ดพันเจ็ด ที่บ้าน ที่บ้าน
นะครับก็ยังเจาะต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังบ่ถึงน้ำนะครับยังบ่เห็นน้ำนะ
ว่าเบิ่งตั้งอยู่นี่คือเขาหูบ่นี่
ครับเอาขึ้นมาอีกแล้วครับผมน่าจะสุดแล้วเนาะ
เห็นเห็นอย่างนั้นดูมัน
นะครับผมต่ออีกท่อนนึงแล้วนะครับบัดนี้ นี่การต่อนะครับต่อเจาะลงไปนะครับผม ขุดลงไปแล้วสี่สิบเมตรแล้วนะครับยังบ่พอน้ำนะครับสี่สิบเมตร เราต่อแล้วครับผมเอาหย่อนลงไปแล้ว นะครับผม
เขาเจ้าเลี้ยวเขาเจ้า
ต่อไปครับ ครับผม ถ้าเจาะสุดท่อนนี่ก็เป็นระอยู่ในระดับ สี่สิบแปด เมตรนะครับผมที่เจาะนะครับ สี่สิบแปด เมตรยังบ่ที่เจอเลยครับ ยังบ่เจอน้ำเลย ครับผมเร่งเครื่องแล้วครับผม เริ่มทำการเจาะต่อแล้ว นี่ก็เป็นเวลาจะหกโมงแล้วครับผม พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะมาเจาะต่อ แต่ว่าเพิ่นว่าสิขอเจาะไปจนค่ำนะครับ แล้วค่อยสิพักเนาะ แต่เราก็อาจจะบ่ได้อยู่ท่าถึงตอนค่ำนะครับ นะครับผมก็เจาะไปครับ หาหยังว่างๆก็เบิ่งโทรศัพท์ไปนำครับผม แล้วก็เจาะไปเรื่อยนะครับผม นะครับผมก็บ่มีหยังหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นครับผม มื้ออื่นก็น่าจะพ้อน้ำแล้วครับ เดี๋ยวมาถ่ายต่อเนาะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
When I wake up, wake up, wake up, what do you do there? Is this even real? Only thing that kept my heart beating. No one said things so stay wide awake. Only come out at night, but we're still looking for a sign. When I wake up, oh, I can't help but to wonder.